เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลย
อันดับหนึ่ง
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน โชคหล่นทับ
กิเลนน้อยมาแล้ว
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
กิเลนนำโชค
สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย
อันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลย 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 มังกรซ่อนกาย
เจ้าร้ายกาจมาก
สุดยอดไปเลย พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เงินทองไหลมา รักหรือยัง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้วยสมบัติทอง
โชคหล่นทับ
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
สุดยอดไปเลย
ถ้วยสมบัติสมบัติสมบัติทอง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง โชคหล่นทับ มังกรซ่อนกาย
ถ้วยสมบัติทอง
ลูกแก้วล่อมังกรคู่ มังกรสายฟ้าพิโรธ
หวัดดีฉันยังเด็กอยู่เลย
ถ้วยสมบัติทองถ้วยสมบัติทอง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้วยสมบัติทอง เงินทองไหลมา
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง มังกรซ่อนกาย อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
เจ้าร้ายกาจมาก
เงินทองไหลมา
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้วยสมบัติทอง
เจ้าร้ายกาจมาก
มังกรซ่อนกาย แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
รักหรือยัง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง โชคหล่นทับอย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า ไว้ชีวิตด้วยเถอะ
จรวดไฟทะลุ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
สมบัติอีเลนน้อย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อีเลนนำโชค
สุดยอดไปเลย โชคหล่นเทพเจ้ามังกรเห็นได้มังกรไม่เห็นหางไม่เห็นหาง
เปลือกหอยไข่มุก
มังกรซ่อนกาย
ลาลาลา
แก้วล่อมังกรกู้ มังกรสายฟ้าพิโรธ สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
ถ้วยสมบัติทอง ทะเลให้เรียบเลย
สุดยอดไปเลย
ใครกล้ามาขวางข้า